สวัสดีครับ มา โอเค วันนี้จะมาแกะกล่อง บี ที สิบสี่ นะครับ Cross Spirit อ่า เราจะมาหาใบ SCR ที่สุดยอดที่สุดนะครับ ก็มาลุ้นกันเป็นกำลังใจกันนะครับ นี่ครับ กล่อง Cross Spirit นะครับ ทั้งหมดมี อ่า ยี่สิบสี่ แพ็คนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กล่องกับกล่องนี้นะครับ กล่อง Cross Spirit อ่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เอาเดี๋ยวลุ้นก่อนนะครับ เอ้ยเย็ดเค <laughs> นี่ครับ SCR ครับ SCR ซุปเปอร์ไซยาซุนโกคูกับฟรีเซอร์ครับ Cross Spirit นะครับ SCR ครับ ของกล่อง บี ที สิบสี่ ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ขอบ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะครับ ขอบคุณครับ